พี่เปา
ว่า
วันนี้ กินผลไม้อะไรครับ
กล้วยครับ
กล้วยครับ อืม ข้าวล่ะครับ
อะไรก็ไม่รู้
หิวตามคือ
ไม่หิว
เออไม่หิว
ความกิน
กินไม่หมดก็ไม่ได้ไปนอนบ้านตานะครับ วันนี้เด็กน้อยเขาขอไปนอนบ้านตานะครับ กินไม่หมดก็ไม่ได้ไปนอนแล้วแต่นะครับ นี่ครับอาหารของ
แม่น้ำน้ำอยากเล่นน้ำนะแม่
อืม
น้ำอ่ะเอา
อืมอืม ครับ นู่นครับเพื่อนๆ เรา อ้าว
แม่ข้างหลังมีรถนะ
เออ การเดินทางอันแสนยาวไกล
มาลูก
อ่าน อืม ชิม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  วันนี้มีหนมมีหนมไปเพื่อนไหม
มี
มีอะไรอ่ะ
กินยังไม่ได้เหรอ
<laughs>
ก็ไม่เป็นคนเตรียมไง
ไปโรงเรียนไปทันไหมเนี่ย
ไม่ทัน
นึกว่าจะสาย นะครับ
ไปตอนแปดโมงเก้าออกมาแปดโมงเก้า
ครับ ว้าย อู้สาย
ออก
ฟ้าพามาสายมากเลยทำไมเธอไม่เร่ง
งงเรื่องแล้ว
ฮะ
ป้าช้า
โอ้โอเค
ป้าอาบน้ำพร้อมน้อง
โอเค อ๋อแม่ไม่อยู่ก็ต้องอย่างนั้นแหละไม่งั้นเขาขายของใครจะมาเฝ้าร้านให้เขาล่ะเวลาเขาอาบน้ำใช่ไหมล่ะก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ก็ละเอียดไง
อืม นั่นคือตอนเช้าไงแต่ถ้าป้าอาบน้ำให้เธอคนเดียวเขาก็ไม่ได้อาบ อย่าไปไอ้นี่โอ้โอ้ สวัสดีครับ